สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องรจนาครัวคนเดินป่านะคะ วันนี้รจนาจะไปหัดรถไถค่ะ ให้พี่นายหัดรถไถให้ก็เลยกินข้าวกินปลาเช้าเสร็จนี่ก็จะไปหัดรถไถแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยว
ใส่ชุดรถไถคูโบต้าด้วยครับ
<laughs> เขาแถม
มา เต็มที่เลยวันนี้
ให้ค่ะเขาแถมให้
ไม่รู้จะเป็นยังไงรอติดตามดูครับแต่
ไม่เคยจับรถไถเลยค่ะ อยากหัดขับให้เป็นค่ะ เพราะว่ามันก็ได้ใส่ประโยชน์หลายอย่างอยู่เนาะ <laughs> เผื่อพี่นายติดธุระอะไรแม่ให้ไปไถที่ยายให้ไปไถให้ก็พอจะได้ไปช่วยกันทำได้ค่ะ
บางที <laughs> ก็น้องเอิร์ธก็ขับเป็นแล้วครับ เหลือแต่รจนานี่แหละ
รถหกล้อรจนาก็ขับเป็นค่ะ
รจนา
<laughs> เหลือแต่รถไถเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ
มาครับพี่น้อง FC ทุกท่านกินข้าวด้วยกัน
วันนี้ได้เห็ดอะไรอย่างก่อนเห็ดละโงก
เห็ดละโงกเห็ดละโงกขาว มันเป็น
แกงเห็ดละโงก
ละโงกมันละโงกเหลือง
ไปเก็บมาจากตลาดค่ะ ชิมเบิ่งพอดีอ่ะ
มาพ่อกินข้าว
สม อ่ะ สมกำลังแซ่บเลย สมกำลังดีเลย
โอ้ สมพอดีพอดี
แซ่บอีหลีเนาะแกงเห็ดแม่
บ่ได้ใส่หยังมากมายเนาะ
ใส่แห่ผงชูรส หน่อยนึงหรอกอะ น้ำปลาแดกแค่นั้นเอง ใบมะขามอ่อน
เห็ดมันมีรสชาติในตัวอยู่แล้วเนาะ
ไม่ได้กินนานแล้วค่ะแกงเห็ด
แกงเห็ดนี่เคล็ดลับที่จะกินให้อร่อยก็คือต้องกินร้อนๆครับ ถ้าเย็นปุ๊บมันจะเป็นแบบจังใดล่ะ มันแซ่บอยู่แต่ว่า มันเย็นเห็ดแกงเห็ดต้องกินร้อนๆถึงจะแซ่บ
ใส่ตะไคร้ใส่ใบผักอีตู่ลาวหรือว่าใบแมงลัก หอม
เห็ดอีกชนิดหนึ่งที่ชอบกินก็จะเป็นเห็ดโคน ภาษาบ้านเฮาเอิ้นเห็ดขวเห็ดบวก
เออ อูได้ยินอยู่ แม่นอยู่เห็ดปวกก็มัก
เห็ดนี่ ผัดกะเพราเห็ดนี่แซ่บๆเลย เห็ดโคนเห็ดบวกนี่แหละ
แพงบ่
แพงคือกัน ผัดกะเพรา แกงบะซี่ก็แซ่บ แล้วก็ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บ เห็ดบวกนี่
กินกับพริกผง
ลวกจิ้มน้ำพริกก็แซ่บ
ทอดน้ำ หนึ่ง ใส่ปลา
เดี๋ยวผมจะให้รจนาขับ ไปเลยแล้วกันครับ
แม่นบ่ล่ะ
ก็จะขับไปทางนี้ครับ ไปนู่นครับ ไปไถนาอยู่1 ไร่อยู่ฝั่งทางนู้นครับ เดี๋ยวจะให้รจนารู้ในการใช้รถก่อน
ดับเครื่องก่อนบ่
อันนี้คือคาด
เสียงดังดับเครื่องก่อนบ่
ดับก่อนก็ได้
อ้าว
อันนี้คือคาดปกติเลยคือจังรถกระบะ อันสองอันนั่นเป็นเบรก คันเร่งก็น้อยๆนั่นแหละ
เบรกนี่เหยียบอันใดก็ได้ติ
ก็เหยียบมันก็ไปสอง
มันอยู่คู่กันติ
มันไปน้ำกันเลย
อ๋อ
เพราะว่าล็อกไว้
อันนี้เบรก
ก็ล็อกไว้แล้ว
อืม
อันนี้ก็เกียร์ตัวนี้ อันนี้ตัวนี้เป็น เดินหน้าถอยหลังซื่อๆอันนี้ก็ใส่เกียร์ให้มันไว อันนี้เป็นเกียร์
อืม
slow นี่
มันบ่ได้มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังบัดเฮา
เกียร์ slow อันนี้เป็นเกียร์เตากระต่าย กระต่ายคือเกียร์ไว เกียร์ slow ก็คือเตาดึงไปทางหลัง
เอาแล้วอันนี้ล่ะก็อันนี้ล่ะ
ตัวนี้ อันนี้แค่ไว้เป็นเตากระต่ายมัน slow ซื่อๆตัวนี้เป็นเกียร์1 2 3 4
อันนี้เขาใส่ตอนไถติ ให้ใส่ตอนไถเขาใส่แค่เกียร์เตา
บ่ ก็ตอนไถก็ใส่เกียร์หนึ่งต่างหาก เดี๋ยวไปหอดตอนไถแหละใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สองก็ได้แล้วแต่ดินแข็งดินบ่แข็ง
อืม อืม เกียร์หนึ่งกับเฮ็ด
อันนี้ก็เดินหน้าเดินหน้าก็ดันเหยียบคาดแล้วก็ดันไปนี่ ถอยหลังก็เหยียบคาดแล้วก็ถอยหลัง
แล้วก็เข้าเกียร์ มาที่นี่อันเฮาเหยียบคาเสร็จแล้วเฮาใส่อันนี้ก่อนให้ใส่เกียร์นี่ก่อน
เกียร์นี่เฮาใส่ไว้เลยก็ได้ใส่เฮาใส่เกียร์หนึ่งไว้ก็ได้
อืม
เพราะว่าเฮาอันนี้มันมีว่างอยู่แล้วเฮาใส่เกียร์หนึ่งไว้ก็ได้ตัวนี้
มันต้องใส่ทั้งสองอย่าง
มันมีว่างทุกเกียร์เลยเกียร์ slow เกียร์ slow เตากระต่ายนี่ก็มีว่างนี่ N นี่ก็เป็นว่างแล้วแต่เฮามีว่าเฮาใส่ว่างเกียร์ใดเกียร์หนึ่งรถก็บ่แล่นแล้ว
อืม เดี๋ยวเรามาทำข้อตกลงกันว่าการหัดขับรถเฮาห้ามให้ใส่ให้กัน
เฮาต้องมาใส่เกียร์
เออเขาว่าให้กันเด้อหัดขับรถแล้วนะ
<laughs> เคยหัดรจนาขับรถกระบะครั้งหนึ่งครับ โอ้กว่าจะหัดได้เนาะกว่าจะหัดเป็น <laughs> รจนาแอบไปหัดขับคนเดียวครับ
แมนเขาบอกว่าไม่ให้ผัวเมียหัดขับรถให้กันค่ะเดี๋ยวตีกันตาย <laughs> อันนี้เฮาใส่พร้อมกัน
อันหน่อยๆเป็นคันเร่งเด้อ อันนี้เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งไอ้ใส่ไว้แล้วนี่ อันนี้ก็เป็นอันนี้เขาก็
โอเค ไอ้นายใส่เกียร์หนึ่งไว้นายบ่ทันได้ใส่เดินหน้าไว้
อันนี้เป็นเกียร์ว่างนี่ตอนนี้อันนี้เกียร์เดินหน้าถอยหลังว่างเกียร์ slow ก็เป็นว่างเขาก็ดันมากระต่ายเลยก็ได้
เดินหน้าไปข้างเทิงอันนี้ไป
เพราะว่าเขาแลนแล้วเขาแลน เขาบ่ได้ไถนี่เขาแลนตามถนนไปนี่เขาก็ต้องปลดให้มัน ปลด four wheel ออก ให้มันเป็นเพลาเดียว คือกดลงกับ
โอ้ยมันคือหลายอันหลายอย่างเห็นมาบัดนี้
กดลงกับเป็น four กดลงกับเป็นเพลาเดียวแล้ว ถ้าดึงขึ้นก็เป็น four wheel four wheel นี่สำหรับไถ พวกไถพวกเฮ็ดหยังแต่ว่าแลนตามถนนไปไถนี่เขากดลงให้เป็นเพลาเดียว คือขับเคลื่อน สองล้อจังซี่นะบอกง่ายๆถ้าว่าดึงขึ้นเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ ก่อนเฮาออกโตก็ยกผานหน้ายกผานหลังให้เบิด ยกให้เบิดเลยมันหลายระบบหลาย
เออคือหลายแท้
อันนี้ก็คือว่าไอ้ยกเรายกไว้เราแหละผานหน้าผานหลังนี่ยกไว้แล้ว
อันนี้คือรออูไปอย่างเดียวแม่นบ่นี่
ก่อนสตาร์ทเครื่องเขาต้องเหยียบคาดน้ำ เหยียบคาดแล้วก็สตาร์ทเครื่อง
อืม อืม
เอาสตาร์ทเบิ้ง คันบ่เหยียบคาดสตาร์ทบ่ติด
เหยียบลึกปานใดค่ะ
เหยียบแค่โต๊ะๆก็ได้ ปล่อยก่อนจักหน่อยเอา เหยียบ แค่นี้ก็สิไปก็ใส่เกียร์เดินหน้ามันจะมีล็อกของมันด้วยนี่เฮายกขึ้นปึ๊บเฮาก็ค่อยใส่เกียร์เดินหน้าปึ๊บ เหยียบคลัตช์ในสุดน้ำเด้อ นี่เกียร์เดินหน้าอันนี้เกียร์ว่าง เอาเดี๋ยวอาจจะขึ้นข้างหลัง
อันนี้ใส่เกียร์หยังอยู่นี่
อันนี้ใส่เกียร์ว่างอยู่ จะรอดไหมเนาะรถจะหน้านี่ <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นข้างหลังครับรถไถมันขึ้นได้ข้างหลังเดี๋ยวผมจะขึ้นอยู่ข้างหลัง อ้าวไปเลยเหยียบคลัตช์ในสุดแล้วก็ใส่เกียร์เดินหน้า ปล่อยค่อยๆแล้วก็ไปเลย
คันเร่งอยู่ไสนี่บ่
คันเร่งอันนี้น้อยนะ พอเหยียบคันเร่งมันก็ไปเกียร์หนึ่ง เอาปล่อยคลัตช์บัดแล้วก็ไปเลย ครับคือรถกระบะเฮานี่แหละปล่อยคลัตช์ให้มันสุดไปเลย ไปเลยแล้วก็หมุนพวงมาลัยเอา อันนี้เกียร์หนึ่ง <laughs> จ้า
ใส่เกียร์สองวะ
ใส่เกียร์สองก็เหยียบคลัตช์แล้วก็ดึงลงมาดึงถอยมาตามเกียร์แหละ ใส่เกียร์สองไปเลย
เฮ้ยน้องเอิร์ธมาระวังเด้อ
<laughs> น้องเอิร์ธมาแล้วครับ น้องเอิร์ธมบเอิร์ธมบ
รถรถรถ ถอย
ลบน้อยเดียวก็ได้แล้ว เลี้ยวขวา
เอาวิดีโอให้แน่ หาวิ
ตอนนี้ใส่เกียร์3แล้วรจนา <laughs> <laughs>
ไปทางไหน
ก็ลงมานี่เลยจะไปทางไหน คุณไปตรงกลางคุณ เอาถึงแล้วครับ ที่1 ไร่ที่จะต้องใช้ปลูกมันสำปะหลัง ก็เป็นที่ของผมนี่แหละครับที่พ่อแบ่งให้เนาะคนละ1 ไร่ มีพี่น้องสมุด5 คนก็แบ่งให้คนละไร่คนละไร่ ที่ทั้งหมด12 ไร่ครับที่ตรงนี้เนาะ อันที่ปลูกมันตรงนี้จะเป็นของพี่สาวครับฝั่งทางนู้นก็จะเป็นของพี่สาวเป็นของน้องสาวครับ แล้วก็ฝั่งทางนู้นจะเป็นของพี่สาวอีกคนหนึ่ง ส่วนที่ตรงนี้1 ไร่ก็เป็นของผมนี่แหละครับผม
พูดบอก
ถอยมาแค่นี้แหละ ให้ล้อมันอยู่ในร่องนั่นเลย พอ ก่อน แล้วก็ใส่เกียร์ว่างไว้ก่อน เหยียบคลัตช์ในสุดทุกเทียแล้วก็ยกโฟวินขึ้นก่อน ดึงขึ้นเลยเหยียบคลัตช์แล้วก็ดึง แล้วก็ใส่เกียร์หนึ่งแล้วเนาะ
เอออันนี้เกียร์หนึ่ง
ใส่เกียร์หนึ่ง
แม่นบ่รู้นี่
แม่นอยู่เกียร์หนึ่งมาที่นี่ก็ อันนี้อย่าไปยุ่งมันเลยเด้ออันนี้มันเป็นของข้างหน้ามันเป็นไอ้ยกผานหน้าอันนี้ผานนี่เขาเอาลงนั่น
อ่า
เอาขึ้นเอาลงเอาลงกระไถ
อันนี้เป็นระดับของมันว่าสูงต่ำแม่นบ่นี่
เขาก็เอาลงให้เบิดเลยก็ได้ดอกตัวมันเป็นผานตัวนี้มันเบา
หนึ่งสองสามสี่ห้า อืม
ใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ยกเอาผานลงแล้วก็ปล่อยคาดแลนไปเลยนะ แล้วก็วนกลับมาขึ้นแล้วก็ ยกผานก่อนเด้พอสุดปุ๊บก็ยกผานก่อนแล้วก็ถอยหลังแล้วก็วนกลับมาขึ้น เอาลองเบิ้งใส่
วนกลับมาเป็นไปวนอ้อมพุ่นคือว่า
ก็ห้อยเก่านี่แหละก็วนกลับมาห้อยเก่า
เอ้
เดี๋ยวจะบอกเอาลองใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ไถไปก่อนเราจะย่างตามไป
แล้วก็ใส่นี่เลยแม่นว่า
ใส่เกียร์หนึ่งเอาผานลงก่อนปล่อยขาดไปเลย ไป เลย เหยียบแห้งๆนะจักหน่อย <laughs> ภาพ slow motion เลยครับ <laughs> เหยียบจักหน่อยนะ ข้างหน้าก็จะเป็นสระครับ รจนาตกสระไหมเนาะหนู อ้าวไปเห็นมันสุดกันเลย พอยกผานขึ้น ยกผานขึ้น
ถอยหลังบ่
แล้วก็เดินหน้าไปก่อน เดินหน้าไปก่อน เดินหน้า เดินหน้าแล้วก็หมุนพวงมาลัยมาทางนี้ เดินหน้าไป แล้วก็ถอยหลังไปทีนี้ รจนามี พื้นฐานการขับรถกระบะมาแล้วครับแล้วก็รถหกล้อรจนาก็มีพื้นฐานมาแล้ว ก็จะขับรถไถไม่ยาก
นี่วะไปอีก
แล้วก็วนกลับมานี่คืน เอาให้ล้อมันอยู่ร่องนี่ ถอยกลับคืนก่อน ถอยกลับคืนก่อน ถอยกลับคืน อ้าวไปเลยใส่เกียร์หนึ่ง ใส่เกียร์หนึ่งก็ไถไปเลย ไปเหยียบเหยียบแน่ <laughs> อ้าวกลับมาให้มันไปวะบ่ต้องหักพวงมาลัยออกมันไปเลยเหยียบเหยียบแน่
จำนี่วะ
ให้มันล้อมันอยู่ในหลุมอยู่ในร่องเนี่ย
จำนี่วะ
ให้ล้อมันอยู่ตามรอยห้อยไปนั่นน่ะ
จำนี่สิ อายุประมาณนี้วะสิ
ให้ล้อมันไปตามร่องนั่นน่ะ แต่รจนาจะเป็นคนเข้าใจยากครับ เขาว่าเลยเขาไม่ให้ผัวเมียสอน หัดขับรถให้กันเพราะว่าจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครับถ้าว่ารถกระบะรถเก๋งเนาะ แต่อันนี้รถไถครับ <laughs> ไปอีกไปสุดเลย <laughs> โกดเหยียบเหยียบแน่ เอาพอ ยกผานขึ้นแล้วก็ถอย โอ้ยผมนี่ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากหัด
แล้วก็ไปทางคุณแมันบ่
ให้ใครเลยครับเพราะว่ามัน <laughs> ผมเป็นคนใจร้อนถอยถอยแล้วก็วนกลับมานี่ขึ้น ผมขับรถเป็นนี่ส่วนมากผมไม่เคยมีใครหัดให้เลยครับผมอาศัยดู YouTube แล้วก็หัดเองเลยครับ หัดเองทำเองทุกอย่างเลย หกล้อผมก็ไม่มีใครสอนครับ ไปล่องพุ่นไปล่องพุ่น พุ่นพุ่นให้ล่อให้ล่อฟังพี่มันอยู่ฟังพุ่น รถกระบะก็ อาครับเป็นคนบอกแค่เกียร์อย่างเดียวเลยบอกว่าใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามแล้วก็คลัตช์ กับคันเร่งก็ให้เปรียบเสมือนรถมอเตอร์ไซค์ที่มีคลัตช์ครับ ผมก็จินตนาการเอามาทางนี้ มาทางนี้ให้ล้อเนี่ยมันอยู่ฝั่งเนี่ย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 ให้เหยียบตรงเนี้ยเนี่ย เออผานนะ ยกผานก่อน ตั้งลำให้มันตรงก่อน พอทิ้งผานลง แล้วก็เหยียบไปเลย แต่รถไถนี่ขับง่ายที่สุดแล้วครับเพราะว่าเรามองเห็นล้อหน้าเนาะ เวลาเลี้ยวเวลาอะไรมันก็ง่าย เริ่มได้แล้วครับรจนา <laughs> เริ่มได้แล้ว เอาเดินหน้าไปเลย จมได้ล่ะ โอ้เดินไปพุ่นไหม
เจ้าสิก็นึกว่าขับรถสิ
ไฮล้อนี่มันอยู่ข้างพุ่นตลอดให้มันวนไปวนมาน่ะแม่ผู้เบิ่งผานน่ะแม่ผานมันจิเอาขี้ดินมาตั้งพี่ วนเป็นจังซี่แม่
คนละ
วนเป็นนาฬิกาแม่ รจนายังไม่เข้าใจเลยครับว่า ผานต้องเอาดินกบเข้าใน <laughs> ดินทรายครับดินทราย ไถง่ายมากเลยดินทราย เอาเลย เริ่มได้แล้วครับเริ่มได้แล้ว <laughs> ยกผานขึ้น แล้วก็หมุนเลยครับหมุนไป เสร็จแล้วครับ รจนาไถ เสร็จหมดแล้วครับ <laughs> เหลือแต่เก็บ หัวครับหัวฝั่งทางโน้น <laughs> ซึ่งรจนาเก็บไม่เป็นครับผมต้องเก็บเองครับ อ้าว1 ไร่ รจนาก็ ไถจนเสร็จได้เนาะ <laughs> ก็ตุปัดตุเป๋ไป ตรงไหนไม่ถูกดินก็มีครับ <laughs> เดี๋ยวผมเก็บงานอีกรอบหนึ่งเนาะ โอ้ใช้ได้ครับรจนา <laughs> ตรงนี้ครับโอ้ตรงนี้ไม่ได้ไถเลย เดี๋ยวผมเก็บเองครับ เพราะรจนาเก็บงานไม่เป็น
ค่ะก็วันนี้รจนาก็หัดไถแล้วนะคะ ก็ได้แค่ไถไปแล้วก็ไถมาเรื่องเก็บงานรจนายังทำไม่เป็นนะคะ ไว้เดี๋ยวรจนามาหัดใหม่นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีงานไถอีกนะคะ ก็สนุกดีค่ะ <laughs> ไถสนุกดีค่ะ แต่ก็คงจะไม่รู้เทคนิคแล้วก็ขั้นตอนหลาย ๆ อย่างนะคะ ถ้าว่าแค่ขับไถแค่นี้ก็ขับได้ค่ะไม่ยากค่ะ ก็มีแบบว่ามีคุยมีบอกกันขึ้นเสียงนิดหน่อยนะคะ <laughs> การหัดขับรถไถหรือว่าหัดขับรถต่างๆนะคะ ถ้าผัวเมียหัดให้กันมันจะมีเรื่องกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวรจนาก็จะขอลาท่านผู้ชมแล้วก็ทุกๆท่านนะคะ ไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะรจนาก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะคะสำหรับวันนี้รจนาก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.